ชั้นม.6 นะครับที่เรียนวิชาการใช้โปรแกรมออกแบบชิ้นงานนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะมาสอน แนะนำ การใช้งาน โปรแกรม SketchUp นะครับซึ่งโปรแกรม SketchUp ที่เราจะใช้เรียน ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นโปรแกรม SketchUp เวอร์ชัน2020 นะครับ โดยความสามารถของโปรแกรม SketchUp นั้น ก็สามารถที่จะสร้าง หลายๆอย่างเลยนะครับในรูปแบบของ3มิตินะครับก่อนอื่นให้นักเรียนเปิดเว็บไซต์นี้นะครับให้พิมพ์ตามนี้ สำหรับนักเรียนที่บ้านมีคอมนะครับก็ ให้ เปิดเว็บไซต์นะครับ bit.ly นะครับแล้วก็ /30 hmbsy ตามนี้นะครับส่วนนักเรียนที่มีมือถือนะครับ ไม่มีคอมที่บ้านก็สามารถใช้ มือถือสแกน QR code ที่ให้ไปตามใบงานได้เลยนะครับ เนี่ยเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับก็จะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์หน้าตาแบบนี้นะ อันนี้ถ้าเราเปิดกับคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับแต่ถ้าเรา เปิดเว็บไซต์โดยการสแกน QR code กับมือถือเนี่ยมันจะเห็นหน้าตาอีกแบบหนึ่งก็คือจะเห็นแบบคล้ายๆกันแต่ว่ามันจะบีบลงนะครับมันจะบีบลง แล้วก็เราเลื่อนมานะครับ ของนักเรียนนี่ม.6 นะม.6 นี่ให้คลิกตรงนี้ครับคลิกที่วิชาการใช้โปรแกรมออกแบบ ชิ้นงานนะม.6 ตรงนี้นะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับของ นักเรียนจะเป็นแบบมือถือนะก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็เลื่อนลงไปดูได้เลยนะเลื่อนลงไปดูได้เลยมันจะ คล้ายๆกันนะครับ ก็เป็นเนื้อหาเดียวกันนะทีนี้ นักเรียนอยู่ห้องไหน นักเรียนอยู่ห้องไหน นะครับห้องเรามีพวกเรามี3ห้องใช่ไหมครับพวกเรามี3ห้องก็ให้คลิก เข้าไปยังห้องเรียนของตัวเอง นะครับ ก็ถึงอย่างม.6/1 ก็อยู่ในคาบ7นะครับวันอังคารนะ 6/2 ก็คาบ3 4นะครับม.6/3 ก็ คาบ1คาบ2เลยนะครับทีนี้ ก็นักเรียนก็คลิกเข้าเรียนตามตารางเรียนที่ให้ไป นะครับแต่ว่าก่อนที่จะคลิกเข้าไป ตามตารางเรียนเนี่ยนะครับให้นักเรียนดาวน์โหลดแอป Google Meet ไว้ใน มือถือตัวเองก่อนนะครับโดยที่คลิกตรงนี้ครับคลิกตรงคำว่าดาวน์โหลด แอป Google Meet ตรงนี้นะครับ นะฮะหลังจากนั้นมันก็จะเข้าสู่ลิงก์ของการดาวน์โหลดไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android เนี่ยนักเรียนก็สามารถดาวน์โหลดแอป Google Meet นี้ไว้เลยนะครับเมื่อดาวน์โหลดไปแล้วนะครับให้นักเรียน ล็อกอินด้วย Gmail นะครับถามว่านักเรียนทุกคนตอนนี้มี Gmail ยังก็มีหมดแล้วนะครับอย่างน้อยทุกคนก็เคยเรียนวิชา Google App ตอนที่นักเรียนอยู่ม.4 นะครับ ก็นักเรียนโหลดมาแล้วนะครับหน้าตาของ Google Meet เนี่ย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นี่นะครับ นี่เป็นรูปเหมือนกับกล้อง กล้อง เวลาที่เขาถ่ายทำนะครับประมาณนี้เลยนะครับ นะก็ดาวน์โหลดไปก็ไม่ยากครับใช้เวลาติดตั้งไม่นานเป็นแอปฟรีนะครับนักเรียนม.6 สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็ ล็อกอินด้วย Gmail นะครับ ฟรีนะครับฟรีแล้วก็เตรียมเข้าห้องเรียนได้เลยนะครับ นะทีนี้นักเรียนหลายคนอาจจะเข้าไปดู เนื้อหาแล้วบางส่วนว่าไอ้โปรแกรม Google SketchUp 2020 เนี่ย ที่เราจะใช้เรียนเนี่ย มันสามารถออกแบบอะไรได้บ้าง นะครับก็เข้าไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับในมือถือที่เรียนเปิดดูก็สามารถเปิดได้นะครับ นะครับ มันก็จะบอกวิธีการใช้งานซึ่งหลายคนก็เข้าไปดูแล้ว นะ โอเคเดี๋ยวถึงเวลาในคาบเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้เรียนกันนะครับ ทีนี้ ส่วนหนึ่งที่บางคนก็เข้าไปดูแล้วเช่นกันก็คือ คลิปการสอนการสร้างรูปทรง แบบต่างๆเลยนะครับอันนี้พื้นฐานเลยนะครับทุกคนจะต้องผ่านการ ฝึกปฏิบัติสร้างคลิปทั้ง4แบบนี้ก่อนนะครับ ไม่นั้นแล้วนักเรียนจะ ไป เรียนการสร้างรูปทรงอื่นๆไม่ได้นะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นการสร้างรูปทรงพื้นฐาน รูปทรงพื้นฐานก็จะมี4รูปทรงด้วยกัน นะครับ อย่างแรกก็คือจะมี รูปทรง สี่เหลี่ยมนะครับ เป็นกล่องก็คือเป็นกล่องขึ้นมาเราวาดสี่เหลี่ยมปุ๊บแล้วก็เราก็ยกขึ้นมานะครับเดี๋ยว คุณจะสาธิตให้ดูนะครับ รูปทรงที่2ก็จะเป็นรูปทรงกระบอก ทรงกระบอกก็คือเราวาดวงกลม สร้างพื้นที่วงกลมหลังจากนั้นเราก็จะยก ขึ้นมาให้เป็นสามมิติก็จะเป็นทรงกระบอก แล้วก็รูปทรงหลายเหลี่ยมนะครับรูปทรงหลายเหลี่ยม นะครับก็คือมากกว่าตั้งแต่5เหลี่ยมเป็นต้นไปนะครับเราจะเรียกว่ารูปทรงหลายเหลี่ยม นะครับ ก็จะเป็นรูปทรงพีระมิด รูปที่4ก็จะเป็นรูปทรงพีระมิดนะครับเราจะวาดสี่เหลี่ยม แล้วก็เราจะทำการกระบาดแล้วก็เราจะยกข้างบนขึ้นมานะซึ่งก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับถ้านักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริงนะครับส่วนอันที่2นี้จะเป็นการสร้างรูปทรงกลมนะครับ ฟังให้ชัดนะครับเป็นรูปทรงกลมนะฮะไม่ใช่รูปวงกลม นะก็คือรูปทรงกลมก็จะเป็นเหมือนรูปลูกบอลหรือรูปส้มหรือว่ารูปโลกนะครับ นี่จะเป็นรูปทรงกลมตามนี้นะฮะ รูปต่อไปนะครับก็จะเป็นการสร้าง รูปทรงโดยการเพิ่มรูปทรงบนวัตถุก็คือจะเป็นวัตถุซ้อนวัตถุนั่นเองอย่างเช่นอะไรบ้างเช่นเราสร้างรูปทรงสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วแล้วเราจะสร้างรูปทรงกระบอกบนรูปทรงสี่เหลี่ยมนั่นอีกทีหนึ่งอย่างนี้นะครับก็เหมือนกับให้นักเรียนนึกภาพเวลาที่เรา วางกล่องใหญ่ หนึ่งกล่องด้านล่างแล้วนักเรียนก็วางกล่องเล็ก นะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปก็จะเป็นการเจาะวัตถุนั่นเอง ซึ่งการเจาะวัตถุนี้ก็สำคัญ วัตถุนี้การเจาะวัตถุนี้มันจำเป็นก็อย่างเช่น เวลาที่นักเรียนออกแบบ รูปแบบอะไรดี อย่างเช่นท่อนะครับ ท่อเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ มันจะกลวงใช่ไหมครับ ก็จะต้องเจาะวัตถุเป็นรูวงกลมนะครับ หรือ ออกแบบล้อรถยนต์อย่างเงี้ยนะฮะ หรือนักเรียนออกแบบบ้าน ซึ่งก็ต้องเจาะเหมือนกันครับ นักเรียนสร้างผนังขึ้นมาแล้ว นั่นก็ต้องเจาะทำเป็นประตูทำเป็นหน้าต่างนะครับทำเป็นช่องต่างๆเนี่ยก็ต้องอาศัยการเจาะ นะครับ ซึ่งการเจาะก็จะใช้ลักษณะเดียว จะใช้เครื่องมือลักษณะเดียวกันกับ การสร้างรูปทรงก่อนหน้า นะครับ ก็คล้ายๆกัน เดี๋ยวพอนักเรียนได้เรียนปฏิบัติแล้ว นักเรียนก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยว นักเรียนมาเจอกันในคลาส วันอังคารวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้เรียนกัน อย่าลืมนะครับย้ำพรุ่งนี้ก่อนถึงคาบเรียนของตัวเองนั้น ให้นักเรียน ดาวน์โหลดแอป Google Meet ไว้ใน มือถือก่อน แล้วนักเรียนก็ ล็อกอินด้วย Gmail นะครับให้พร้อม นะครับโอเคนะฮะ เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ